สวัสดีครับพี่น้อง นี่ครับช่องเบียร์น้อยซอยตันครับ มื้อนี้มาลงหินคือเก่าครับ มาเอาหินครับ หินครุบ อยู่โรงโม่ครับ รถหลายบ่น้อ หกล้อ แต่ว่ารถพ่วงนี่หลายซุมื้อครับ รถพ่วง พ่วงมาเอาหินนี่ โอ้ บ่อยากถ่าเลยครับ หลายซุมื้อครับ โอ้ โดมิเนเตอร์ แปดล้อไหม โอ้ มาตรฐานแต่ว่า แปดล้อพ่วงครับ จั่งใดล่ะ ว่างบ่น้อ ส่งว่ามีรถอยู่เด้ล่ะ <laughs> สงสัยคิวจะว่าง โอ้ บ่หลายครับ บ่หลาย บ่หลาย บ่ได้ถ่าโดนครับผม จัดไปครับ อ๋อ ไงแฮงเลยพี่น้อง ผู้ใดสิมาเอาแบบเตรียมแมสเตรียมหยังมาได้เลยครับผม โอ้ ไงครับ ครับ ของเฮาสิมาเอา ครับ โอ้ รถบ่หลายครับพี่น้อง บ่ได้ถ่าคิวหลายครับมื้อนี้ มื้อวานนี้ โอ้ หลายครับ แต่มื้อนี้บ่หลายครับ โอ้ มื้อนี้รอ มีหกล้อคันเดียวครับ ตอนผมมานี่ครับ นี่ครับ เมกาคันนี้ครับ นี่ครับ โอ้ แจ๋วแจ๋ว บ่ได้ถ่าโดนครับ นี่ครับ ล้อคันเดียว เอาพี่น้องเอา เดี๋ยวผมก็สิขอตัดจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีนะครับผม อย่าลืมติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้เบียร์น้อยนำเด้อครับผม เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆ ไปครับผม เบียร์น้อยจะพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้มันดีๆ ครับ อันใดผิดพลาดประการใดเบียร์น้อยขออภัยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ